ใช่พูดถูก เนี่ยเห็นไหมเพื่อนเขาใส่แอลกอฮอล์มากไปอาจารย์บีบเนี่ยมันเหลือเลย เวลาใช้แอลกอฮอล์สำลีชุบแอลกอฮอล์เราจะใช้แค่ปาดหมาด คือถ้าเราใช้เปียกอ่ะ พอเราเช็ดสมมติว่าเราจะฉีดยาหรือเราจะเช็ดทำความสะอาด สมมติอาจารย์จะฉีดยานะอาจารย์มันต้องฉีดตรงนี้นะ แต่อาจารย์สมมติว่าตรงนี้ พออาจารย์เช็ดแล้วถ้าอาจารย์ไม่บีบตรงนี้มันจะเป็นน้ำเยอะ แล้วแอลกอฮอล์ที่เป็นแอลกอฮอล์จริงๆ มันจะระเหยไปก่อน มันก็จะเหลือแต่อะไรคะ เหลือแต่น้ำ แล้วน้ำเป็นความชื้นมันจะเป็นไงคะ เชื้อโรคชอบไหมความชื้น
ชอบ
เออ เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลา บีบ เวลาเทอ่ะไม่ต้องเทใส่มาก เราจะ เพราะว่าถ้าเทใส่มากเราต้องมาบีบทิ้งอยู่ดี นะ อ่า ทีนี้ ตัวอุปกรณ์ที่ใช้ อันนี้สมมติว่าเป็นการเปิดของ sterile อันนี้มันจะเป็น forceps นะคะ forceps แบบนี้ไม่มีเขี้ยว มันจะมีแบบมีเขี้ยวไม่มีเขี้ยว เดี๋ยวเราไปเรียนใน เรื่องของการทำแผลอีกที นะ อันนี้ forceps jar ก็คือเป็นกระปุก forceps เขาจะใส่น้ำยาฆ่าเชื้อไว้ข้างใน แต่เราไม่ได้ใส่นะคะ อ่า สมมติเขาใส่น้ำยาฆ่าเชื้อไว้ข้างใน แสดงว่าอันนี้เป็นไงคะ เราก็ต้องจับในส่วนที่เป็น ตรงเนี้ย หรือว่าเป็นด้ามจับตรงเนี้ย แต่ต้องไม่ไม่ลงไปข้างล่างมาก เพราะว่ามันแช่น้ำยาอยู่ ถ้ามือไปโดนตรงน้ำยา มันก็มีโอกาสที่เชื้อจากมือเราเนี่ยไหลลงไปในนี้ได้ เวลาเราจับเราก็คือบีบ บีบ บีบก่อน แล้วเราก็ดึงขึ้น ถ้าเราไม่บีบก็ได้ ถ้าเราจับชำนาญแล้วเราจะยกขึ้นก็ได้ ถ้ามันไม่ชนปากอะไรเงี้ย ไม่ผิด แต่ถ้าเราไม่แน่ใจเราก็บีบก่อนให้ขามันไม่กาง นะคะ อ่า เสร็จแล้วเราก็เป็นไงคะ อ่า เปิดดู สมมุติว่ายังไม่มีแอลกอฮอล์อยู่ เราก็เป็นไงคะ เราต้องเทแอลกอฮอล์ก่อน เวลาเทแอลกอฮอล์ เวลาเปิดฝา เห็นไหมอาจารย์เปิดยังไง อาจารย์ จะเปิด เปิดแล้วก็วางอย่างนี้ เราจะไม่วางคว่ำอย่างนี้ เพราะว่าตรงนี้เนี่ยเป็นโต๊ะ อาจจะทำความสะอาดแล้ว แต่มันอาจจะมีเชื้อโรคอยู่ นะคะ ถ้าเชื้อโรคบนโต๊ะกับบนอากาศ เราคิดว่าในอากาศน้อยกว่า เราก็เลยหงายฝาตรงเนี้ยที่ตรงนี้มันจะต้องไปปิดคล่อมตรงนี้ใช่ไหมคะ อ่า เราก็ถือว่าบนอากาศเนี่ยน้อยกว่า แต่ถ้าเราเป็นลักษณะของการถือ เราจะถือคว่ำ เพราะเราถือว่า ข้างบนเนี่ยอากาศมันเยอะกว่า อาจจะมีจำนวนเชื้อโรคที่มากกว่า แต่ข้างล่างเนี่ยปริมาณอากาศมันน้อยกว่า ถ้าถือเราจะถือแบบนี้ อ่า เราจะไม่ถืออย่างนี้ แต่ถ้าวางเราจะไม่วางอย่างนี้ เราจะวางอย่างนี้ นะคะ อ่า เพราะว่าเวลาเราไปฝึกเนี่ย พวกพยาบาลเขาจะสติ๊กเรื่องแบบนี้นะ ถ้าทำไม่ไม่ถูกต้องเนี่ยนะ ก็จะมี เออ นิดนึง อันนี้เป็นฉลากมันจะดูด้านนี้ เวลาเราเทเนี่ยให้เอาฉลากขึ้น เพราะว่าบางทีฉลากนี่มันมีตัวอักษรที่เป็นหมึก ไอตัวนี้มันไม่มี แต่บางอันอ่ะ มันเป็นแบบหมึกพิมพ์อ่ะ สมมติว่าเราเทแล้วมันจงกระเบน รู้จักจงกระเบนไหมคะ ไหลย้อยมาอย่างเงี้ย มันก็จะเดินหมึก แล้วมันก็จะเปื้อนหยดลงในนี้ ก็ถือว่าใช้ไม่ได้ละนะคะ เวลาเราเทนะคะ เปิดฝาแล้วก็เอาฉลากไว้ข้างบนนะคะ ไม่ว่าจะน้ำยาอะไรก็ตาม อันนี้อาจารย์สาธิตเฉยๆ แอลกอฮอล์นี่ไม่ค่อยไม่ค่อยซีเรียสเท่าไหร่ แล้วเวลาเทนี่ให้ยกสูง เราจะไม่เทแบบนี้ อัน อันนี้อาจารย์เทเยอะไปแล้ว เราจะไม่เทแบบไม่ไปชนน่ะ นึกออกไหม เราต้องเทให้สูง แล้วก็เกลี่ยให้รอบ อ่ะ แล้วไม่ให้มันจงกระเบน แล้วก็เสร็จ อ่ะ บางที่เขาบอกว่าเอาไปเททิ้งส่วนแรกก่อน แต่เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยทำเราไม่จำเป็นนะคะ อ่า อันนี้พอดีเพื่อนเขาเทไว้แล้ว มันก็เลยดูชุ่มไว้ไปเยอะหน่อยนะคะ อ่า เอาเวลาเราหยิบนะคะ เมื่อกี้อาจารย์หยิบมาก่อนอะ เวลาเราหยิบนะคะ เราก็เป็นไงคะ เราจะไม่หยิบอย่างนี้ เพราะว่ามือเราถือว่าอาจจะมีเชื้อก็ได้ ถึงแม้เราจะใส่ถุงมือแล้วนะคะ เราก็จะปล่อยลงในมือแบบนี้นะคะ แล้วก็เอาคีบปลายแล้วก็วางลงนะคะ อ่า แต่บางที่ถามว่าไม่มี forceps กับกระปุก forceps ได้ไหม ถ้าเราใช้อันนี้ในระยะเวลาสั้นๆ แล้วก็ใช้แล้วหมดเลย เรา เราไม่ใช้ก็ได้ เราหยิบ หยิบกับมือ จะเห็นว่าเวลาเราไปฉีดวัคซีนใช่ไหม เขาก็จะมีแค่อับสำลีกับสำลีที่ราดแอลกอฮอล์แล้วเขาก็หยิบไปเลย แล้วก็เช็ดเช็ดเช็ดแล้วก็ฉีด เพราะว่าเขาใช้แล้วก็เสร็จเลย ไม่จำเป็นว่าคือไม่ได้ใช้ต่อเนื่องนาน ก็ไม่จำเป็นต้องมีอุปกรณ์ sterile มาใช้ก็ได้ อันนี้สอนสาธิตวิธีการหยิบจับของ sterile แต่เดี๋ยวถ้าเป็นเซตทำแผลอะไรเงี้ย มัน มันจะต้องละเอียดกว่านี้นะคะ อ่ะ ทีนี้อาจารย์แนะนำว่าเราอ่ะควรจะทำความสะอาดอุปกรณ์เนี่ยก่อนแล้วก็หลัง ก่อนแล้วก็หลังการใช้ เพราะว่าเนี่ยหนีบรักแร้ไม่รู้รักแร้ใครบ้างเปรี้ยวบ้างหรือเปล่าไม่รู้นะ เวลาเช็ดเราก็เป็นไงคะ เราเช็ด อันนี้อาจารย์ชูให้เราเห็นเฉยๆนะ อ่า เช็ดจากบนมาลงล่างนะ ให้มันรอบ เมื่อกี้อาจารย์แผ่สำลีให้มัน เอ่อ ให้มัน เอ่อ ให้มันกว้างๆนะ แล้วก็เช็ด ก็โอเค บางคนเช็ดแบบนี้ เช็ดแบบนี้ ถูขึ้นไปขึ้นมา มันก็เป็นไง ถ้าสกปรกมันก็ย้อนกลับไปกลับมาอยู่ตรงนั้น เราจะไม่ทำนะคะ อ่า เราก็จะเช็ดนี่ นี่นะคะ อ่า เนี่ยนี่ เราไม่ถนัดเราก็หมุนมือเอานะคะ อ่า เดี๋ยววางให้มันแห้งก่อนนะคะ อุปกรณ์ก็จะมีประหลอดนะคะ อ่า ชามรูปไตเนี่ยเราไว้สำหรับทิ้งนะคะ ทิ้งขยะ อ่า เออ อาจารย์ทิ้งไปแล้ว เดี๋ยวเช็ดหูฟังด้วย หนูก็เช็ดทั้ง ทั้งสองอันเลยนะคะ หูฟังเนี่ย ก็ต้องใส่ในหูใช่ไหม เราไม่รู้ว่าใครใส่หูใครบ้างนะคะ อาจารย์ก็ลืมเอาของส่วนตัวมา เช็ดที่หูฟังก่อน แล้วก็เช็ดที่แป้นนะคะ หูฟังเนี่ยมันจะมี องค์ประกอบก็คือตรงตรงนี้มันจะเป็นตัวที่ใช้ขยายเสียง มันจะมีสองด้านนะคะ ด้านเล็กเนี่ยเราไว้ฟังเสียงเสียงเสียงแหลม หรือว่าเสียงไอฟังในกรณีเด็กตัวเล็กอะไรอย่างเงี้ยเราจะใช้ฝั่งนี้นะคะอ่าแต่โดยทั่วไปเราก็จะใช้ฝั่งที่เรียกว่าฝั่งไดอะแกรม เวลาใช้ตรงนี้มันจะหมุนได้ มันจะหมุนได้ ถ้าหนูอยากจะใช้ ด้านไหนหนูก็หมุนรูไปฝั่งนั้นอ่ะ สมมติว่าตรงนี้รูอยู่ฝั่งไหนฮะ รูอยู่ฝั่งเล็กหรือฝั่งใหญ่
ฝั่งเล็ก
อ่า ถ้ารูอยู่ฝั่งเล็กแสดงว่าอาจารย์ต้องวัดฝั่งไหน
ฝั่งเล็ก
ฝั่งเล็กนะคะ อ่า ถ้าหนูจำไม่ได้ว่า อาจารย์นั้นเรื่องรูนี่หนูไม่ถนัดนะคะ หนูก็ทดสอบดูว่าหนูใส่เวลาใส่เนี้ยก็คือว่าดูให้มันชี้ไปข้างหน้า ชี้ไปข้างหน้า ไม่ใช่ชี้กลับมาอย่างนี้นะ เอาชี้ไปข้างหน้าแล้วก็ใส่ ถ้าหนูไม่แน่ใจไม่รู้จำไม่ได้แล้วรูอยู่ฝั่งไหน หนูก็ลองเคาะดู ว่าฝั่งไหนมันดังกว่า นะ เออ ถ้าเราหมุนปิดแล้วก็เราฟัง เคาะ ถ้าถ้ามีไอ้ตัวไดแกรมตรงเนี้ยเป็นพลาสติกเนี่ยมันจะขยายเสียงได้ดีขึ้น นะคะ เวลาเราเคาะมันก็เออ ฉันถูกด้านแล้วแบบนี้นะคะ บางทีเมื่อกี้สองกลุ่มที่ผ่านมาวัดวัดไปไม่ได้ยินเสียงค่ะ ไม่ได้ยินเสียง ชีพจรไม่ได้ยินเสียงการวัดความดันโลหิต เพราะว่าอะไรคะเราหมุนในเนี้ยผิดด้านนะคะ อ่าหรือว่าวางไม่ตรงตำแหน่งนะคะ อันนี้ก็เป็นหูฟังนะคะอ่าแนะนำอุปกรณ์ก่อน อันนี้ก็เป็นตัวของ ที่วัดความดันก็จะมีตัวคัพอันนี้นะคะอ่าตัวคัพอันนี้ปกติ หลายๆอันเขาจะมี ตรงนี้เป็นสามเหลี่ยมแล้วก็ชี้ที่หัวลง เขียนว่า artery หมายถึงว่าตำแหน่งนี้เป็นตำแหน่งที่วางเส้นวางให้ตรงกับเส้นเลือด brachial artery ใช่ไหมที่เราเรียนกันเมื่อกี้อ่ะ มันจะอยู่ฝั่งไหนคะมันจะอยู่ฝั่งหางยาวเนาะ เดี๋ยวไปดูนะบางอันมันมีเป็นสามเหลี่ยมกับหัวแล้วก็เขียนว่า artery แต่ว่าตรงตรงถ้าไม่มีเราก็กะเอา ไอ้สองเส้นตรงนี้แล้วถัดมาตรงนี้ต้องตรงกับตำแหน่งเส้นเลือดนะคะอ่าอันนี้ก็ต้องเป็นสองในสามของแขนใช่ไหมคะอันนี้มันก็จะต่อกัน อืมกับตัวลูกยางในการบีบ ลูกยางมันจะมีสกรูในการหมุนอ่าถ้าจับแบบอาจารย์หมุนหมุนออกไปอย่างนี้ก็คือ การปิดเพื่อบีบเอาลมเข้าไป ในคัพ อ่าพอเราบีบเอาลมเข้าไปในคัพประหลอดมันก็จะเป็นไงคะถูกดันขึ้นเส้นเลือดตรงนี้มันก็ถูกรัด นะคะอ่าเสร็จแล้วเราก็เป็นไงคะปล่อยลมออกหมุนไปทางทิศตรงข้ามถ้าหนูบีบแล้วประหลอดไม่ขึ้น มีสองแบบก็คือหมุนสกรูผิดด้านให้ลองหมุนไปอีกด้านหนึ่งกรณีแรกกรณีที่สองก็คือว่า เวลาบีบลูกยางไม่รู้บีบกันยังไงนะบีบแล้วคอมันหักอย่างเงี้ยแล้วมันเกิดรู เออเพราะฉะนั้นเวลาบีบอ่ะคือบีบบีบบีบแน่นเต็มมืออย่างเงี้ยแต่ถ้าหนูจับแล้วบีบคอหักแบบเนี้ยมันจะเกิดรูแล้วก็ลมมันเลยไม่อัดเข้าไป นะคะอ่า อ่าพอเราเวลาเราหมุนคลายเนี่ย คลายลมมันก็จะไหลออกมาจากคัพมันก็จะปล่อยเลือดมาที่เส้นเลือดแล้วมันจะเกิดเสียงแรกดังตึก คือค่าความดันโลหิตตัวบนนะคะแล้วมันก็ยังตึกมาเรื่อยๆจนเสียงเบา สุดท้ายก่อนจะหายอันนั้นคือค่าความดันโลหิตตัวล่าง เพราะฉะนั้นตอนที่ปล่อยลมหนูก็ต้องดูหน้าจอนะคะอ่าถ้าเราวัดเสียงเบาไม่ได้ก็ดูเสียงหาย อ่าหาย ว่ามันตรงกับตำแหน่งไหนนะคะตัวประหลอดเนี่ยมันก็จะมีสเกลเป็น ศูนย์ แล้วก็ สิบจะอยู่ฝั่งนู้น หมายความว่าศูนย์เนี่ยก็คือขีดขีดข้างล่างนี้พอขีดบนขึ้นมาอีกขีดหนึ่งที่เป็นขีดเข้มสีแดงเนี่ยเห็นไหม ก็คือเลขสิบ ศูนย์ถึงสิบมันมี ห้าขีดแสดงว่าขีดหนึ่งสองมิลลิเมตรประหลอด เห็นไหม ตัวขีดเส้นแดงเข้มเนี้ย อ่าตรงนี้ตรงนี้ยี่สิบใช่ไหมคะตรงนี้ยี่สิบแล้วก็ขีดมาห้าขีดก็เป็นสามสิบแสดงว่าขีดละสองเดี๋ยวเราไปลองดูโดยละเอียดกันอีกที นะคะ แต่ว่าตัวเลขมันจะวกอย่างเงี้ยมันก็คือตรงนี้ศูนย์แต่สิบมาเขียนทางนี้ยี่สิบมานี่สามสิบมานี่ ไม่สำคัญหนูดูตรงขีดว่ามันตรงกับขีดไหนแล้วค่อยลากไปหาตัวเลขนะคะไม่ต้องไปดูที่ตัวเลขดูว่าประหลอดมันอยู่ตรงขีดไหนแล้วก็จำเอาไว้ นะคะค่า สัญญาณชีพแต่ละตัวถ้าจำไม่ได้ก็ให้จด นะจำไว้ได้ก็ไว้จดเพราะว่าเราต้องเอาไปลงข้อมูลหรือว่าต้องบอกคนไข้อะไรอย่างนี้นะคะ โอเคนะคะ เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเรามาลองวัดกัน ทั้งสัญญาณชีพทุกตัวอย่างที่อาจารย์บอกตัวที่ใช้เวลานานที่สุดก็คือตัวอุณหภูมินะคะ แต่ว่าเดี๋ยวอาจารย์จะวัดด้วยแล้วก็อธิบายไปด้วยมันอาจจะนานกว่าห้านาทีนะคะอ่าทีนี้ตัวประหลอดนะคะ ตัวประหลอดเองเนี่ย ของอันนี้มันจะเขียน สามสิบห้าแล้วก็มีเลขหกแล้วก็สามสิบเจ็ด เห็นไหมคะ สามสิบห้าเลขหกแล้วก็สามสิบเจ็ดเลขหกนั่นก็คืออะไรคะ สามสิบหกเพราะฉะนั้นเราดูสเกลให้เราเข้าใจก่อน อ่าตัวนี้ประหลอดอยู่ตรงไหนคะ อยู่สามห้าเออหนูไปเอาประหลอดอันใหม่มาให้อาจารย์หน่อยอาจารย์จะสลัดประหลอดให้ดูเพราะอาจารย์บอกว่าประหลอดอ่ะบางอันมันจะอยู่มากกว่านะ อันนี้ ฝนตกแล้วมันสลัดค้างไว้ตรงนี้หรือว่ายังไงไม่รู้อ่า ทำดีๆอย่าให้ประหลอดอาจารย์แตกนะคะ โอ้ มันอยู่ต่ำกว่าสามสิบห้าหมดเลย คือเพื่อนสลัดไปแล้ว ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราวัดก่อน แล้วก็ลองให้พวกเราสลัดดูนะคะ เดี๋ยวให้คนไข้สลัดดูว่าสลัดเป็นหรือเปล่า อันนี้อาจารย์เช็ดไปแล้วก็ใช้นี้ละกันเนาะ ตอนถ้ามันอยู่สูงกว่าสามสิบห้าต้องสลัดก่อน แต่เนี้ยมันสามสิบห้า เดี๋ยวอาจารย์จะสลัดให้ดูให้ต่ำกว่าสามสิบห้านะคะ อ่า เวลาสลัดเนี่ยระวังปลอดมันหลุดจากมือแล้วมันจะแตกนะ อาจารย์จะใช้วิธีล็อกไว้ด้วยนิ้วสองนิ้วแบบนี้ กำไว้นะคะ แล้วก็เป็นไงคะ จับให้ถนัด จับยังไงก็ได้ แต่อาจารย์จะสอนให้ล็อกกับนิ้วอย่างนี้ แล้วก็กำมือ ไม่มีทางหลุด แต่เราชอบสลัดกันแบบนี้ ไม่รู้ทำอะไรนะคะ อืม เสร็จแล้วก็มันจะหลุดง่ายนะ แล้วมันก็จะแตกนะ เวลาสลัดเราจะสลัดออกแรงที่ข้อมือ ระวังขอบโต๊ะขอบเก้าอี้ เพราะว่าประหลอดอาจารย์จะแตกนะคะ อ่า เวลาสลัดก็ เอ่อ ถ้าเราสลัดแรงพอมันก็จะลง เมื่อกี้สามสิบห้าใช่ไหมคะ อ่า ตอนนี้เท่าไหร่คะ มันไม่มีตัวเลขให้อ่าน แต่มันลงมาเกือบจะสุดละ อ่ะหนูลองดู อ่ะ จับ เวลาดูประหลอด ถ้ามองไม่เห็นน่ะ ต้องพลิกดู เพราะว่ามันแสงประหลอดมันสีเงิน แล้วแสงไฟมันก็สีแบบเนี้ย มันจะดูยากนะคะ เออ มันก็จะต่ำกว่าสามสิบห้าใช่ไหม อาจารย์สลัดไปสองที บางคนสลัดไปสิบทีแล้วยังไม่ลงเลยนะ อาจารย์เอามาสลัดสองทีลงแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยต้องหัดสลัดประหลอดให้เป็น เผื่อเราไปดินแดนทุรกันดารนะคะ เพราะไม่มีแบบดิจิตอลให้ อ่ะ แล้วเวลาวัดนะ ขออนุญาตนะคะ คนไข้นะคะ เราก็จะเป็นไงคะ หยิบนิดนึงนะ แต่เราก็วัดที่กึ่งกลางรักแร้ แล้วเราก็คลำว่า เออ มันกึ่งกลางนะ อ่ะ หนีบค่ะ มันไม่เลยไปนะคะ อ่า ให้หนีบให้แน่นนะคะ แล้วก็อยู่กึ่งกลางรักแร้นะคะ เออมันต้องชิดตรง
เจ้าของมักเรียก
ตรงนี้นะ มันชิดแล้วใช่ไหม อ่า เสร็จแล้วก็เราจะวัดชีพจรก่อนนะคะ เราจะวัดชีพจร ตรงนี้ชีพจรใช่ไหมคะ เวลาเราวัด ตรงของ ตัวแคโรติด เราก็จะวัดประมาณนี้ อยู่ในซอกที่มันบุ๋มลงไปนะคะ ก็จะได้ยินการเต้น อาจารย์จะไม่กดมาก เพราะว่าเดี๋ยวมันอึดอัดนะคะ แล้วก็ตรงนี้เป็นเบเคียล พอไล่ลงมาตรงนี้เป็นเบเคียล หนูวางมือเลยจะได้ไม่เมื่อย เป็นเบเคียลมันจะอยู่ฝั่งนิ้วก้อย บางคนมันจะอยู่มาตรงกลาง แต่มันจะเยื้องๆมาทางนิ้วก้อย บางคนก็อยู่ตรงกลางเลย อ่า เราจะจับเพื่อไว้วัดความดันนะคะ สำหรับตรงนี้นะคะ อ่า มาดิ มาจับวางมือลงไป อ่ะ อยู่ตรงเนี้ย ทำไมมันเคลื่อนลงมา อ่ะ เจอไหมคะ เธอจับไม่ใช่ตำแหน่งที่ฉันจับ ฉันจับตรงนี้ เธอมาจับตรงนู้น เดี๋ยวก็ไปฝึกเองนะคะ อ่า นะคะ แล้วตรงนี้เป็นเบเคียลนะคะ จะเห็นว่ามันเป็นไงคะ มันอยู่เยื้องมาทางนิ้วก้อยนะ อยู่ตรงนี้ อ่า ใครอยากจะมาจับก็จับได้นี่เป็นรอยนิ้วมืออาจารย์อยู่ละ แล้วก็เสร็จแล้วมันก็จะลากมา พอมานิ้วโป้งตรงเรเดียลมันก็จะอยู่ตรงนี้นะคะ มันจะชอบอยู่ในแอ่งๆอะนะ เออ ก็จับดูนะคะ ถ้าใครไม่มีชีพจรเราก็ปั๊มเลยนะคะ อ่า อันนี้ก็อยู่ประมาณนี้ มันก็จะมีแบบมากระทบมือนะคะ อ่า เสร็จแล้ว เวลาเรานับจำนวนครั้งที่จับนับจำนวนครั้งเราจะจับที่ radial artery ก็คือตรงโป้งนะคะ อ่า สมมติว่าอาจารย์จับครบแล้วนะคะ พอจับครบแล้ว อาจารย์ก็มือจับไปที่เดิม แต่อาจารย์จะไปดูการเคลื่อนไหวของทรวงอก บางทีดูทรวงอกเนี่ยมันเหมือนไม่เคลื่อนไหว แต่เราดูระหว่างรอยต่อที่มันเว้าอ่ะ ตรงหน้าท้องกับทรวงอกอ่ะ ตรงรอยต่อเนี่ยมันจะเห็นชัดว่ามันกระเพื่อมขึ้นลง แต่เราจะไม่ไปนั่งจ้องอย่างนี้ ถ้ามือเราไม่จับชีพจรเราบอก <laughs> มันดูไม่ดีใช่ไหมคะ เออ เราอาจจะเสียคนได้นะคะ คนไข้ก็เขินเรา เราก็ เออ เราก็อาจจะไม่เขินนะคะ เราด้านชา เราก็เป็นไงคะ เราก็จะดูผ่านมือของเราไป เหมือนกับว่าเราเหล่ๆไปอย่างเงี้ย แล้วเราก็จะเห็น มันก็จะเห็นว่าตรงเนี้ย ตรงเนี้ยมันเป็นรอยเว้าเห็นไหมเออ ถ้าดูตรงนี้เลยอ่ะ มันจะไม่เห็นชัด ดูตรงที่มันเป็นรอยเชื่อมอ่ะ ถ้ามันใส่ไว้ในอย่างเงี้ย มันก็จะเห็นชัดว่า มันมีการกระเพื่อมขึ้นลงหนึ่ง กระเพื่อมขึ้นลงนะเป็นหนึ่ง แต่บอกคนไข้หายใจเร็วค่ะ เพิ่มขึ้นหนึ่ง กระเพื่อมลงหนึ่งนะคะ มันก็จะเยอะนะคะ อ่า เสร็จแล้วเราก็จะมาวัดความดันโลหิตนะคะ เวลาวัดความดันโลหิตนะคะ ถ้าคนไหนที่จับชีพจรไม่ได้ เราก็กะเอา แต่ถ้าจับชีพจรได้เราก็จับไปเลย สมมุติว่าจับได้ จับได้นะ คนนี้ก็จับได้นะคะ อันนี้มันอยู่ตรงนี้เต้นเต้นแรงอยู่ มาอีกรอบไหม เอามา มา อ่ะหนูจับดูตรงเนี้ย ตรงนี้ ตรงนี้ นี่นี่ เอาขัดกั้น กั้นไว้ นี่เล็บดูมันยังไงอะ กดลงไปเลยค่ะ แล้วคุณก็เคลื่อนไปจากที่ฉันบอกไว้ไหม เจอไหม
เจอเจอ
เออ เขาบอกว่าจับตรงนี้เคลื่อนไปนู่นมันต้องเจอสิคะ เวลาจับ <laughs> คือจับกับปุ่มนิ้วตรงนี้ กับไอ้ปุ่มนิ้วตรงนี้นะคะ ถ้าเราไป เราไปแตะกับไอ้ตัวอะไรอะผิวตรงนี้มันจะไม่รู้สึก ไอ้ปุ่มนิ้วตรงนี้มันจะรู้สึกมากกว่า เขาเรียกอะไรอะปุ่มนิ้วอะนะ แต่ถ้าหนูแบบไว้เล็บยาวอ่ะ ถ้าหนูวัดกับปุ่มนิ้วอ่ะ เล็บจะไปกดคนไข้ เพราะฉะนั้นเนี่ย อาจารย์เนี่ยค่อนข้างอยากให้พวกเราเนี่ยตัดเล็บ แล้วก็เวลาไปฝึกจะตัดเล็บ แล้วก็อย่าเพิ่งทาก่อน ค่อยไปสวยให้เธอจบก่อนนะ ถ้าเธอจบแล้วเธอจะสวยอะไรบ้าง แต่ว่าเวลาเราไปฝึกเนี่ยบางทีพี่เลี้ยงเขาเพ่งเลง บางทีเขาเป็นคนที่สติ๊กหรือว่าอะไรอย่างเงี้ย เราก็ทำตัวให้เป็นเรียบร้อยถึงเราจะ เอ่อ อะไรอะ เปรี้ยวซ่าอยู่ข้างในก็ตามใจ แต่เราต้องแสดงออกให้เรียบร้อยก่อน มันเป็นอะไรอะ first impression อะนะ อ่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยอาจารย์ก็จับก่อนใช่ไหมคะ เออ พอจับแล้วเราเราเจอชีพจรละ บางทีพอเราเจอชีพจรแล้วเราก็เป็นไงคะ ถ้าแขนเสื้อมันยาวมาเราก็พับขึ้นนะคะ คือเราอยากจะให้ตัวคับเนี่ยมันตรงกับตัวของ
ชีพจร
เอ่อ มันมันไม่ใช่
ชีพจร
มันยังไงนะ มันแนบสนิทกับเนื้อนะคะ อ่า แล้วเราก็เวลาวัด เวลาวางเนี่ยเราวางเหนือข้อพับมาสักสอง finger นี่นิ้ว <laughs> สอง finger นิ้ว <laughs> สองนิ้วมือนะคะ อ่า กะกะเอาก็ได้นะ อืม อันนี้เขาแขนเขาค่อนข้างจะความยาวสั้นไปหน่อย <laughs> เออ แล้วก็เวลาวัดมัดก็คือมัดให้ให้ให้แน่นพอดีอ่ะ อันนี้ก็คือว่า คือมันไปชนรักแร้เขาแล้วเนาะ มันก็เลยหลวม อ่ะหนูหนูวางแขนไป อ่ะ ทีนี้อาจารย์บอกว่าสองนิ้วมือใช่ไหม แล้วก็ตรงนี้มันจะมีสามเหลี่ยมใช่ไหม ถ้าไม่มีสามเหลี่ยมเราก็กะเอาตรงนี้จะต้องตรงกับเส้น artery ที่เราจับเมื่อกี้ อ่า แล้วก็เราก็เป็นไงคะ เวลาพันเนี้ย จับยึดแบบนี้ แล้วก็อันนี้ก็พันเข้าไป ให้มันแน่นนะคะ แน่นแนบพอดี อ่า อ่า ได้แหละ ทีนี้วิธีการของเราเตรียมหูฟังไว้ก่อน บางคนใส่หูฟังไม่ทันนะ คือพี่ที่เขาวัดบางคนอ่ะ เขาก็จะไม่จับชีพจรตรงนี้ คือถ้าตามหลักวิชาการเนี่ย เราจะจับชีพจรตรงนี้แล้วเราก็บีบประหลอดขึ้นไป จนมันไม่มีชีพจรแล้วบวกไปอีกยี่สิบ พอบวกไปอีกยี่สิบเสร็จก็ใส่หูฟัง เอาหูฟังมาวางตรงนี้แทนตำแหน่งที่จับ แล้วเราก็ค่อยๆปล่อยลมแล้วก็ฟังเสียง นึกออกไหมคะ อ่า เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าเราอ่ะไม่มั่นใจเราก็ใส่หูฟังไว้ก่อน เพื่อนจะได้ไม่เจ็บตัวฟรีนะคะ แต่ถ้าเราบอกว่าเออเราใส่ทันเราก็คล้องไว้อย่างนี้ก็ได้นะคะ อ่า ยังไงต่อก่อนนะ อาจารย์บอก ทำไงนะคะ เมื่อกี้บอกจับชีพจรแล้วยังไงนะคะ
แล้วก็แซวฟัง
เร็วฟัง
ฮะ ก่อนที่จะบีบเราต้องหมุนไปให้สุดทางก่อน ถ้าเราหมุนไปถูกทางเนี่ย มันจะไม่มีเสียงลมรั่ว แล้วประหลอดมันก็จะขึ้นนะคะ พอขึ้นแล้วเราบีบ เราบีบจนชีพจรมันที่เราที่มือเนี่ยมันไม่มาโดน แล้วก็เราบวกไปอีกยี่สิบ อ่า พอเราได้ พอเราได้แล้วเรายังไงคะ เราก็ใส่หูฟังแล้วก็เอาเนี้ยมาวาง มาวางไว้นะคะ อ่า แล้วเราค่อยๆปล่อย ปล่อยช้าๆนะคะ ฟังเสียงแรก พอเสียงหายแล้วรีบปล่อยเลย เพราะว่าคนไข้จะได้ไม่เจ็บ เพราะมันรัดนะคะ ส่วนตัวคนไข้เองเนี่ย พอเลือดมันไหลออกมาครั้งแรกจะรู้สึกตุก ตอนแรกชาๆแล้วรู้สึกตุก ของคนนี้เขาจะได้ร้อยสิบสี่ เจ็ดสิบ ปกติค่าความดันเท่าไหร่คะ
หกสิบถึงหนึ่งร้อย
หกสิบถึงหนึ่งร้อยอะไรวะ
เก้าสิบถึงหกสิบ
อะไร
เก้าสิบถึงหกสิบ
อะไรเก้าสิบถึงหกสิบ
ที่ที่มันเก้าสิบเลย
ของหนูเองอ่ะ หนูรู้จักไหม
อ๋อ ไม่รู้อาจารย์หนูไม่เคยวัด
เออ แต่ความดันมีตัวบนกับตัวล่าง เราไม่เก้าสิบถึงหกสิบ เราบอกว่า เมื่อกี้อาจารย์วัดได้เท่าไหร่
ร้อยสิบสี่
ร้อยสิบสี่ ตัวล่างเจ็ดสิบ เราจะอ่านว่าร้อยสิบสี่ เจ็ดสิบ อ่า ปกติค่ะ ก็บอกคนไข้ไป เพราะว่าค่าปกติ เก้าสิบ หกสิบ จนถึง ร้อยสี่สิบ เก้าสิบ ปกติไหมคะ อ่า พอเสร็จแล้วเราก็เป็นไงคะ เราก็มาอ่านตัวอุณหภูมิ อ่านดูสิคะ เอาคนไข้เดี๋ยวอาจารย์เอานี้ออกให้
สามสิบหกจุดสี่
อ่า เสร็จแล้วเราวัดทางไหนคะเนี่ย เราวัดทางไหนคะ ทางรักแร้
สามรักเลย
ต้องทำยังไงคะ
บวก
บวกศูนย์จุดห้า
ต้องสะบัด
บวกศูนย์จุดห้าบวก
เออได้เท่าไหร่คะ
ได้สามสิบหกจุดเก้า เมื่อกี้สามสิบหกจุดสี่
สามสิบหกจุดสี่ บวกห้าได้สามสิบหกจุดเก้า แปลผลว่า
ปกติ
เออ ปกตินะคะ แค่นี้แหละ เสร็จแล้วพอใช้เสร็จ อันนี้มันไม่เปื้อนเท่าไหร่หรอก อาจารย์เอามาใช้ต่อ <laughs> แต่ว่าของเราเราก็ใช้ก้อนใหม่ก็ได้นะคะ อาจารย์ไม่หวง อ่ะ ก็พร้อมสำหรับเอาไปใช้ครั้งใหม่ได้ ไหนลองสลัดให้อาจารย์ดูสิคะ ระวังขอบโต๊ะนะ
ลงมาจัง
ไม่ต้องสั่น ไม่ต้องสั่น
งงไหม
ลงแล้วไหมคะ
ยังตั้งแบบไปเลย ไปแล้วค่ะ
อ่า นะ โอเค บางคนก็ไม่ลง นี่มันเลย สามสิบห้า มาสองขีด ยังได้อีกนิดนึง เดี๋ยวก็ไปหัดนะคะ เห็นไหม เลย สามสิบห้า มาสองขีด เอาสักสามสิบห้านะ กลัว